วันนี้ขออนุญาตดูพระบนคอนิดนึงครับ
ครับได้ครับยินดีครับ
อ่าพี่โจครับพี่โจห้อยพระเลยครับ
อย่างวันนี้มาวัดกลางครับ
ครับ
องค์นี้ก็จะเป็น
ถ้าให้พี่โจเลือกพระได้หนึ่งองค์เท่านั้นแล้วก็เดินออกจากบ้านเลยทำไมถึงเลือกพระรุ่นนี้ครับ
ที่ประสบการณ์ครับก็ ก็อ่าเคยเคยได้ลองท้าทาย
อ๋อ
กับพระรุ่นนี้มาครับว่าอยากที่จะได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเราเอามาห้อยแหละเราได้จริงๆ
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองนะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่ายสาม สามสิบสามนาทีไปจนถึงตีสาม สามสิบสามนาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ at swk ครับ a m u l e t ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ ห้อยเลยดี EP นี้ครับมาถึงวัดกลางจะไม่มาดูพระบนคอสายตรงวัดกลางได้ไงนะต้องบอกว่าจุดตั้งต้นเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยสำหรับบุคคลท่านนี้นะเรียกว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติที่มีรางวัลการันตีนับไม่ถ้วนครับและที่สำคัญครับเขาคือสายตรงวัดกลางในบริบทของวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ต้น
นี่แนะนำตัวสักนิดครับ
ก็ผมอ่าโจ้โบลิ่งหรือว่าโจ้วัดกลางครับผม
ครับต้องบอกว่าพี่โจ้โบลิ่งเนี่ยมีชื่อเสียงจากการพี่เป็นนักกีฬาโบลิ่งทีมชาติแอบรู้มา
โบลิ่งทีมชาติ
ยี่สิบแปด ปีแล้วครับ
ใช่ครับ
ในการที่
เป็นทีมชาติมารับใช้ชาติ
แบกอามธงชาติไทยเอาไว้บนหน้าอก
ใช่ ใช่
นี่นะรางวัลที่เคยได้รับถือว่าเป็นเหรียญรางวัลที่สูงที่สุด
ก็คือ
ที่ในในกีฬาอาชีพ
เหรียญทองเอเชียนเกมนั่นแหละครับ
โอ้โหเหรียญทองเอเชียนเกมนะ ต้องบอกว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ขออนุญาตดูพระบนคอนิดนึงครับ
ครับได้ครับยินดีครับ
อ่าพี่โจครับพี่โจห้อยพระเลยครับ
อย่างวันนี้มาวัดกลางครับ
ครับ
องค์นี้ก็จะเป็นเจ้าสัวหนึ่งหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วครับก็น่าจะเป็นพระในดวงใจของใครหลายๆคนครับผม
โอ้โห นี่สุดยอดนะ
ใช่ครับ
สุดยอดพระเครื่องของสายวัดกลางบางแก้วแล้วก็ติดหนึ่งในทำเนียบของ เบญจภาคีพระหล่อประเทศไทยด้วยนี่นะครับอ่ะองค์ต่อไปครับพี่โจครับ
เหรียญใช่ องค์ต่อไปในคอก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายองค์พ่อครับผม
โอ้โห
ก็อันนี้เป็นเหนือดวงวัดพุทธไทยสวรรค์
ครับ
องค์นี้เนี่ยเห็นเขาแบบล่ำลือกันบอกว่าห้อยแล้วดีห้อยแล้วดีมากองค์นี้ผมจำได้ว่าผมเช่าตอนนั้น
อืม
สี่พัน บาทเอง
โอ้ชนะแล้ว
ตั้งแต่พระยังไม่เล่นกันเลย
อ่าชั่วโมงนี้ชนะแล้วองค์ต่อไปครับ
องค์ต่อไปก็เป็นองค์พ่อเหมือนกันครับปิดตาพระการ
ครับ อ่า
ปีสามสองเขายาวครับผม
โหนี่จริงๆจะอยู่บนคอเซียนพระ
หลายๆคน
หลายๆท่านเลย
ผมไม่ใช่ผมเห็นพี่ต้นห้อยผมก็เลยหามาห้อย
โอ้ยตายแล้ว ทีนี้นะครับถึงคำถามสำคัญพี่โจถ้าวันนี้ในฐานะคนที่มีพระเครื่องหลายองค์ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็มีความรู้เรื่องพระเครื่องด้วย
ครับ
ถ้าให้พี่โจเลือกพระได้หนึ่งองค์เท่านั้นแล้วก็เดินออกจากบ้านเลยไปสู้ศึกเลยวันนี้
ครับ ครับ
พี่โจจะเลือกห้อยพระอะไรจะอยู่ที่นี่ก็ได้ไม่อยู่ที่นี่ก็ได้นะอ่า
ครับเอ่อ อ่ะ น่าจะไม่ได้ห้อยมา
อ่า
ก็ถ้าจะให้เลือกห้อยหนึ่งองค์ องค์ องค์เดี่ยวเลยก็จะเป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วพิมพ์ชลูดครับ
โอ้มีประสบการณ์อะไรไหมทำไมถึงเลือกพระรุ่นนี้ครับ
มีประสบการณ์ครับก็ ก็ อ่า เคย เคยได้ลองท้าทาย
อ๋อ
กับพระรุ่นนี้มาครับว่าอยากที่จะได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
แล้วเราเอามาห้อยแล้วเราได้จริงๆครับ
ประสบความสำเร็จจริง
ผมก็เลยค่อนข้างที่จะรักและหวงพระองค์นี้มากครับ
ๆโอ้ก็คือขอแล้วได้ดั่งที่หวังเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็เลยเป็นพระที่จะเลือกติดคอเลยได้หนึ่ง
ใช่ครับอยู่ในดวงใจตลอดเลย
โอ้โหหนึ่งในดวงใจเลย
ใช่ครับ
นี่สายตรงวัดกลางนะคุณรู้แล้วนะเขามีความรู้เรื่องพระเครื่องเขาห้อยพระอะไรแล้วเลือกอะไรนะแล้วทีนี้ครับพี่โจ้ผมเชื่อว่าเป็นช่วงที่หลายๆท่านอยากรู้
ครับ
พระแต่ละองค์
ครับ
บนคอพี่โจ้เนี่ย
ครับ
มีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง
อืม
อ่า
<chuckles> ได้ครับ
อ่า
ก็
ไล่ไปทีละองค์เลย
ตอนนี้ อ่า องค์แรกเลยก็เป็นเจ้าสัว
ครับ
เจ้าสัวหนึ่งนะครับ
ครับ
สภาพนี้ก็น่าอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งล้านปลายๆครับผม
ครับ หนึ่งล้านไม่ไป
หนึ่งล้านปลายๆครับ
ขายไหม
<laughs> คือ
ร้านร้านปลายนี่ผมสับเลยนะ
ล้านปลายๆครับ ล้านปลายๆ
อ๋อ ผมประเมินว่ามีเกินนะเออมีเลขสองได้นะอย่างงี้นะเออ
<laughs> ก็เบียดเบียดแล้วครับ เลขสองบวกลบ
เออ ต้องมีเลขสองนะเอออ่าโอเค
ใช่ครับ องค์ต่อไปก็จะเป็น อ่า เหนือดวงวัดพุทธไทยสวรรค์แต่นี้เป็นเนื้อ
ครับ
เนื้อตะกั่วหรือเนื้อดีบุกนั่นเองก็
ครับ ครับ
ราคาจะไม่แพงมากก็อยู่ประมาณ
ครับ
สองหมื่น กว่าบาทเท้าเปล่าๆนะ
อ่าชั่วโมงนี้ครับ
สองหมื่น กว่าบาทครับ
เท้าเปล่าสองหมื่นกว่าบาทเนาะ
ใช่อันนี้ก็พี่ต้นน่าจะรู้ราคาอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ปีสามสองคาวยาว
ข่าวยกงานโอ้ข่าวยาวด้วยอ่า
ใช่ ก็สวยๆหน่อยครับ
สวยดีสวยดีองค์นี้มีพายเงินแล้วก็เป็นพายพิงโกด้วยผสมพายเงินสวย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 
ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็รุ่นนี้ก็อยู่ที่ความสวยเลยพี่ต้น
ครับ
ผมเห็นเขาขายกันตั้งแต่ สามสี่แสนจนถึงเป็นล้าน
ใช่
อยู่ที่ความสวยจริงๆครับรุ่นนี้
อ่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับนี่นี่ก็คือพระเครื่องนะครับบนคอของโจ้โบลิ่ง
ครับผม
อ่าโอเคครับแล้วก็ให้พี่โจ้ครับฝากช่องทางการติดต่อหน่อยว่าผมจะไปติดตามผลงานได้ยังไงบ้าง
ครับผม ผมก็จะมีช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นของตัวเองเป็น
อ่า
personal account ครับอย่าง
อ่า
อ่า เพจก็จะเป็นชื่อโจโจ้ยานพลครับ แล้วก็ อ่า TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วก็มีช่องด้วยนะอ่า
มีช่อง
ถ้าอยากไปตามช่องของพี่โจ้เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่อง
ครับ
มีทำประมูลพระด้วยใช่ไหม
มีครับผม เป็นเพจประมูลพระชื่อเก้ามงคลพระเครื่องครับ
อ่า นี่ฮะเจ้าของเก้ามงคลนี่เอง
<chuckles>
นี่เผื่อใครไม่รู้จัก
ด้วยกันกับเพื่อนๆ
อ่ากับทีมงานนะ
ด้วยกันห้าคนครับ ใช่ครับ
เป็นเพจดังอีกหนึ่งเพจนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของพระเครื่องสุวรรณกรครับอย่าลืมติดตามเราครับทุกแพลตฟอร์มเลย YouTube Facebook TikTok รวมถึง Line Official ครับนะแล้ว อี พี หน้าจะไปดูพระบนคอใครว่าห้อยอะไรดีรอติดตาม อี พี หน้าครับ